สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ <coughs> วันนี้ผมก็เสียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ รู้สึกเหมือนจะป่วยเจ็บคอนะฮะ ต้องเล่นเหมือนเกม Angry Neighbor ใช่ไหมผมอ่าน Angry ถูกไหม ไม่รู้แหละ กดเริ่มมาเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งเราก็จะต้องมาหนีจากไอ้เพื่อนบ้านใช่ไหม เรียกว่าเพื่อนบ้านหรือเปล่า โอเค เกมเริ่มแล้ว ปิด อุ้ย อุ้ย โอเค ตอนนี้ผมได้กุญแจกระป๋อง โอ้กล่อง โอเค อะไร หนึ่งไง อะไรต่อ โอ้ช่างเถอะ ไป นี่ ไปนะฮะ เปิดประตูบ้านด้วย ห้องเล็กก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ <coughs> อ่ะนอนๆไปดีกว่า นอนนะตื่นมาก็ แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ แฮมเบอร์เกอร์ทำอะไรได้ ไม่ได้ ผมไปก่อนนะฮะ เบื่อแบบว่า เราจะได้กินเพื่อเพิ่มการฮิว ไม่รู้เกมนี้มีการฮิวหรือเปล่านะ ซึ่ง ไหน คือผมเป็นคนที่กลัวเกมแนวนี้นะฮะ คือแบบผมขนาดเรียกว่าเกมแกนนี่ยังไม่ค่อยกล้าเล่นอ่ะ แกนนี่ เนี่ย เวลามันเจอมันจะตกใจนะฮะ อ่ะ เบอร์เกอร์ โห เบอร์เกอร์บ้านไหนเนี่ย ไม่เชื่อแม่งเบอร์เกอร์โคตรแข็งเลย คุณลุงแม่ไม้ไหม จึ๊บ ไม่ต้องออกไปดู ผมต้องรู้ลาดราวด้วยนะ ไม่มีอะไร อะไรอ่ะคุณได้ไหม ได้ กล่องลองดิ คุณลุงไม่อยู่นะ มันพยายามจะบอกแล้วสักอย่างแต่ว่าแสงโทรศัพท์กูแม่งมันน้อยเกิน เอา เปิดสุดเลยนะจะได้เห็น อุ้ย เปิด เราได้อะไรอ่ะ พวงมาลัยเหรอพวงมาลัยขับรถเหรอ เอาล่ะ ช่างมันเถอะนะฮะ แต่เราต้องระวังไว้ด้วย ลุงก็ไม่ได้นอน แล้วลุงแกดูทีวี หรืออะไร อ่ะ ไม่รู้นะ
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
โอ้ ลุงครับ ว้าว ไม่น่าไปหาเรื่องเลย ลุงลุงลุง เป็ดลุง stop it stop it เอ๊ะลุงนอนยังไม่ได้เลยเนี่ย ลุงแก มาหาเรื่องบอกให้เนี่ย อันนี้อะไร เข็ดไหมเข็ดไหม นี่ไม่เข็ดบอ เออ เข้าบ้านลงไปเลยชิว ไปไกล โยนใส่ซ้ำแม่ง
They were lucky, actually.
ลุงแกก็น่าจะไปดู
They had a tree to climb up.
ทีวี
Almost 50 of them had to be rescued by helicopter.
ใช่ไหม โอ เคใช่ด้วย
One plunged right back in. He survived to be rescued a second time.
ขอเนี่ยนะคะ
And here, a news cameraman jumped
เฮ้ย อันนี้ห้องนอนลุงไม่มีอะไรมากฮะ แต่ผมจะต้องออกไปจากที่นี่ก่อนอุ๊ย สวิตช์เปิดอะไร ออกไปก่อน นี่นะฮะ เดี๋ยวคุณลุงแกดูทีวีอยู่ดิเดี๋ยวคุณลุงแกจะมาไล่ตบตูดเรา ไหนได้เลยมา ได้กล่องเมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์นะเปิดอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้ เปิดลงรถเหรอไม่ใช่
And all of a sudden the water started rising up.
ดูกันดู กัน
We had no other choice but get out of the car and hang on.
ลุง ดูได้แล้วครับ
We were just holding on.
ไอ้เชี่ยตัวสั่นเลย เมื่อกี้ผมกระดิกเลยไอ้ลุงเฮียมึงทำกูตกใจโอ้โห เมื่อกี้มันแค่ลุงนะผมยังตกใจอ่ะมันต้องลุงลมหายใจ คุณลุงครับ โอ้จะไปนอนดีกว่าที่นี่มันน่าเบื่อ โอ้รอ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 นอนแล้วดีกว่าเอาไม่นอนจะพูดมาเรา เอ้ยอุ้ยห้องนี้มันมีนี่รู้ว่าเราจะเอานะต่อวะ ใช่ไหมไปไม่ได้ปะ แต่ว่ามันหายไปแล้วอ่ะผมตายหรือเปล่า เฮ้ยผมโยนทิ้งหรือเปล่าวะมันไปไหนแล้ววะ อ๋อผมเอาไปโยนผมเอาไปโยนผมจำได้ละ
Were soon trapped, their occupants stranded on the roof or a nearby tree.
ซึ่งผมจะขอ เล่นแป๊บเดียวนะฮะขอเล่นแบบไม่ finish เลยนะฮะขอเล่นแบบไม่ผ่านเลยนะฮะ
We were in the car and all of a sudden the water started rising up.
เพราะว่าผมกลัว นะคุณลุงนอนไหม Hello Hello neighbor นะ คุณลุงจะไม่ได้นอนว่ะ ห้องครัว นี่ก็แฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งที่นี่นะเหมือนจะมีกล่องเก็บไปหมดเลยนะคุณลุงสั่งของเยอะเกินไปหรือเปล่า
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
ลุงแกไปไหนวะ
Los Angeles anyway.
ชัดเจนชัดเจน มาเดี๋ยวคุณลุงมาดิ ปากเต็มหน้าโอ้โหไม่ตายด้วย แม่งไม่สตันเลยไม่สตันเหมือนเกมต่างโอ๊ย โอ๊ยไอ้เหี้ยใจหมด โอ้มึงจะบ้าบอ นี่ไฟฉายเก็บไว้ด้วย เผื่อเราเจอที่มืด เมื่อกี้ที่ผมเปิดสวิตช์คืออะไรอยากเปิดรถเหรอ ไม่น่าใช่ หรือว่า เราปลดล็อกอันนี้หรือเปล่า ไขข้างบนเนี่ย มันมีห้องใช่ไหม โอเค
Almost 50 of them had to be rescued by helicopter.
จิตแมมนี่
One plunged right back in.
รู้ละ
He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of water.
แมมเอ้ ยลุงแกมาลุง โอ้ห้องนี้เปิดไม่ได้ ตายใส่สัตว์ เมื่อกี้กำลังจะขึ้นไปคุณลุงไม่เสือกเห็นก่อนนี่แหละโอ้ ไปเก็บกล่อง
Inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
เย็ดแมม
We were in the car and all of a sudden the water started rising up.
ลุงแกนี่แข็งแกร่งฮะทำประตูพังได้
Hang on a tree. We were holding on
นะฮะตอนนี้มีกุญแจแล้ว
into branches.
We were standing on top of the car, and
ผมเปิด สวิตช์ไปเมื่อกี้ ห้องไหนวะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่อันนี้มี ห้องนี้
actually that they had a tree to climb up.
Almost 50 of them had to be rescued by helicopter.
กดลุงขึ้นมาจัง นี่ฮะนี่ออกมาก่อน ระแวงมาด้วยนะระแวงไว้ นี่คือผมวิ่งดูเลย ชัดเจน คุณลุงไอ้ลุงโทนี่ ออกไป ไปครับ มาว่ะ แม่งมาไม่ได้แล้ว ไอ้กระจอก นี่ป้าใส่ ขอจบคลิปเลยได้ไหม จบคลิปเลยได้ไหม เพราะผมไม่ทำอะไรเลยอะ เดี๋ยวก่อน ผมเปิดสวิตช์เด็กกับบ้านนี้หรือเปล่า เนี่ยมันมีกุญแจนะฮะมีแมวเมีย ฮะ นี่กูเล่นแบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนะแม่งกูเจอได้ไงวะ เดี๋ยว ก็จริงนะแต่ว่าผมยังไม่มีค้อนว่ะ อะไรผมกดเล่นอะคือผมแค่จะกดดูแมวเฉยๆอะวิ่งมาได้ไงไม่รู้ โอ้ my god คุณนี่มันอัจฉริยะ ของไหมโอเค บ้านหลังนี้มันดูใหญ่มากเลยนะฮะซึ่ง มันยังมีข้างบนอยู่เลยอะ
Car and hang on a tree.
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
อุ้ย มันได้พั่ว
Actually, they had a
เอามาทำไมวะ เอาไปฟาดลุงเหรอ หรือยังไง เอาไปขุดเอาไปจอ เอาไปตักเบอร์เกอร์ทำอะไรได้วะ หรือว่า อุ๊ย อะไร มันมี นี่มันก๊อป Hello Neighbor ไว้เนี่ย เออ มันเหมือนก๊อป Hello Neighbor มาเลยอะ Hello Neighbor ที่แบบว่าเวอร์ชันเป็นตาลุงด้วยนะ นี่ เก็บมา ลุงแกไม่น่ารู้หรอกนะฮะ โอ้ย ปีนไม่ได้ ต้องเอากล่องนะฮะ แต่ผมกลัวลุงแกมา
Car and hang on a tree.
ผมว่าลุงแกดูทีวี อยู่
Holding on into branches.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around.
นะครับทุกคนอยู่ตรงนี้แหละ เออไม่ต้องพูดมาก เออ เหยียบกอง เอาเหยียบบ่ได้เดี๋ยวก่อน อึ๊บ ฮึบ ฮึบ ทำอะไรไม่ได้วะ อุ้ย
One way or another.
บ้านนี้มันต้องมีปริศนา
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
แน่นอน นะ คุณลุงครับ
Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours,
ลุงแจกสะกดรอยตามลุงไปนะ ผมว่า ลุงจะไม่มองมานะ ไม่งั้นกูสะดุ้ง
and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped,
แน่นอน ลุงแก ไม่ได้ไปนอนน่ะ
their occupants stranded on the roof or in nearby.
อุ้ย ผมเข้ามาในห้องลงรถได้ อุ้ย โคบา กับดัก กับดัก กับดักอยู่ไงวะ อยู่กับดักไงวะ เออ พวกมีแล้ว มันต้องเอาอะไรสักอย่างมาวะ มันเป็นอาวุธสำหรับการต่อต้านลุงหรือเปล่า เป็นไปได้ไหม โอเค เอาพวกออกไปก่อน โอเค อันนี้ก็คือ สวิตช์อีกแล้ว คืออะไรวะ อ๋อ เป็นการเปิด หรือว่าไอ้พวงมาลัยเมื่อกี้มันสามารถนำมาใส่รถนี้ไว้ได้วะ รถเราไม่เกี่ยวหรือเปล่า ใช่ไหม แต่ของกูมันหายไปแล้วอ่ะ เอ้ย มันเป็นไปได้ไหมว่าสามารถเราไปเปิดอันนั้นได้อะ โอ้ยเชี่ย ชนรถในตาได้ด้วยนะฮะ โอ้โห มันสามารถเอาไปแงะได้ไหม โอ้ยได้ ปั๊บ อะไรอะ คืออะไร ว้าว มันตีกระจกได้นะฮะ ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ว่ะ มันเป็นหุ่นเฉยๆอ่ะ คือมันจะบอกอะไร มันจะบอกว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเหรอครับ ยังไง ไม่รู้แหละ ตีรถได้ไหม จะเปิดรถได้ไหม ไม่ได้ด้วย หรือว่าต้องตีรถลง นี่ รถลุงบอ ตีเจกันแตก นี่ ไม่ได้ เป็นทางเชื่อมต่อ ผมก็ตีกระจกมาเลยดิฮึบ นี่ชอบตีกระจกด้วย นี่ ไอ้เหี้ยมึงมาตอนไหนวะไอ้ลุงตะแก โอ้โหกับดักกับดัก แม่งมาเหยียบด้วย เฮ้ยโดนฟาดเหรอโอ้หนีก่อนหนีก่อน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อ เอาประสาน บ๊ายบาย